หลวงปู่คำพรหมสุวรรณโน วัดสนามจันทร์ ท่านเป็นพระเกจิยุคเก่า อาคมขลัง ทรงวิทยาคมรูปหนึ่งแห่งจังหวัดฉะเชิงเทรา หลวงพ่อคำได้ศึกษาพุทธาคม จากหลวงพ่อแก้ว พระอุปัชฌาย์ของท่าน และตาปะขาวพุ่ม ซึ่งเราเรียนพุทธาคมจนแตกฉาน สำเร็จวิชามหาอุด ตะกรุดใต้น้ำ ล่องหนหายตัว ต่อมาท่านได้รับตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดสนามจันทร์ และได้พัฒนาวัดสนามจันทร์จนเจริญรุ่งเรือง มีอยู่คราวหนึ่ง มีทหารพกปืนไปที่วัด ท่านเห็นจึงพูดขึ้นว่า นี่หรือว่าที่เขาเรียกว่าปืน ไม่เห็นว่ามันจะดีอย่างไง ยิงผ้าขี้ริ้วกู้ก็ยังไม่ออก ทหารคนนั้นจึงขอทดลองยิง หลวงพ่อคำจึงโยนผ้าที่ใช้เช็ดป้าน น้ำชาไปให้ทหารคนนั้น จึงชักปืนออกมายิงไปที่ผ้า ปรากฏว่าปืนยิงไม่ออกเลยสักนัด ทหารคนนั้นจึงก้มลงกราบหลวงพ่อและขอผ้าขี้ริ้วนั้นไป และนี่ก็คือความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงปู่คำ พรหมสุวรรณโน วัดสนามจันทร์